สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ คือแบบว่ารถติดแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ยนะครับ แผ่นดินไหวพี่น้องครับ คือแบบว่าตึกถล่มแบบถล่มทลายเลยนะครับ พี่น้องครับ คือแบบว่าตอนแรกผมเติมน้ำมันพี่น้องครับ ผมแวะเติมน้ำมัน แล้วทีนี้มันสั่นไหว ผมเติมน้ำมัน ผมคิดว่ากลิ่นน้ำมันมันเข้ามาในรถนะพี่น้องครับ ทีนี้ผมก็คิดว่าผมเมารถเด้พี่น้องครับ ผมคิดว่าผมเมารถ จริงๆ เขาบอก โอ้ เขาวิ่งกันว่าซั่น แผ่นดินไหว แผ่นดินไหวว่าซั่นนะครับ <coughs> คือตอนนี้แบบรถรถติดแฮงพี่น้องเอ้ยนะครับ เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องเบิ่งข้างหน้านะครับ รถติดแฮงเลยเหรอพี่น้องเอ้ย แผ่นดินไหวนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถ้าหากผู้ใดว่าสิมาเข้ามาในเมืองในกรุงเทพฯนะครับ แถวแถวอโศกหรือว่าแถวแถวอันนี้นะครับ ตัวเมืองกรุงเทพฯเลยครับ อย่าเข้ามานะครับพี่น้องครับ ตอนนี้รถติดแฮง ติดอีหลีหลอครับพี่น้องครับ อู้ เป็นตาย้านแฮงพี่น้องเอ้ย ใจขวำใจหายเบิดพี่น้องครับนะครับ คือแบบว่าเฮาแนมเห็นเลยเด้พี่น้องครับ ตึกถล่มลงมานะครับ ตึกถล่มทลายลงมานะครับ <coughs> กะสาธุนะครับพี่น้องครับ ให้ทุกคนนะครับ พี่น้องชาวไทยนะครับ พี่น้องที่อยู่ในตึกนะครับ อยู่ในหม่องมันถล่มอะพี่น้องครับ ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยนะครับ กะเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ที่กำลังเจออุบัติเหตุตอนนี้นะครับ พี่น้องครับ นะครับ กะขอให้พระคุ้มครองนะครับ ทุกคนนะครับ คือผมแนมเห็นแล้ว อู้ ใจหายอีหลีพี่น้องครับ ผมอยู่ในรถนี่ครับพี่น้องครับ อยู่ในรถแนมเห็นตึกถล่มถล่มลงมาพี่น้องเอ้ยนะครับ <coughs> เป็นตาย้านแฮงครับพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องอยู่รอดปลอดภัยสู่คู่สู่คนครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้ผู้เอ่อประสบภัยครั้งนี้นะครับ พี่น้องครับ เป็นตาย้านแฮงครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้สู่คู่สู่คนเด้อนะครับ พี่น้องครับ
เจ้าของเดียวกันพี่เรียกรปภเปิดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนตรงนี้เดี๋ยวถล่มเลย โครงสร้างเนี่ยตำรวจเลย เดี๋ยวโดน เจ้าของเดียวกันพี่เรียกรปภเปิดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนตรงนี้เดี๋ยวถล่มเลย โครงสร้างเนี่ยตำรวจเลย เดี๋ยวโดนตรงนี้
ใช่แผ่นดินไหวพี่ แผ่นดินไหว ใช่แผ่นดินไหวพี่ แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหว เฮ้ยมึงกูกลัวมากเลยอ่ะเมื่อกี้ไม่ไม่เมื่อกี้กูคิดว่ากูหน้ามืดเว้ย เพราะว่าแบบรู้สึกว่ามันโคลงเคลง มึงแล้วทำไงดีอ่ะเราไม่ควรอยู่ตรงตึกนี้นะแผ่นดินไหว มันไหวอย่างเงี้ยกลัวมากเลยอ่ะเมื่อกี้ไม่ไม่เมื่อกี้กูคิดว่ากูหน้ามืดเว้ยไม่ปลอดภัยเพราะว่าแบบรู้สึกว่ามันโคลงเคลง มึงแล้วทำไงดีอ่ะเราไม่ควรอยู่ตรงตึกนี้นะ
เฮ้ยอันนี้มัน active ปะ
มันไหวอย่างเงี้ย ไม่ปลอดภัย
ต้องทำยังไงอะไม่ปลอดภัยทำไงดีอะ
มึงเราต้องอยู่ตรงไหนถึงจะปลอดภัยวะตอนเนี้ย จริงเหรอถ้าตามหลักการ
เฮ้ยอันนี้มัน active ปะ
ใช่กูคิดว่ากูจะวูบรู้สึกว่ามันแปลกๆมันไหวแบบ
ต้องทำยังไงอะมึงเราต้องอยู่ตรงไหนถึงจะปลอดภัยวะตอนเนี้ย
ไหวนะ จริงเหรอถ้าตามหลักการอะ
ไม่แล้วเราทำไงกันยังไงเนี่ย
ใช่กูคิดว่ากูจะวูบเพราะกูรู้สึกว่ามันแปลกๆมันไหวแบบ
ไม่ตอนนี้ยังแผ่นดินไหวอยู่เลยอะ
โอ๊ย
ไม่แล้วเราทำไงกัน
แต่แผ่นดินไหว
เนี่ย
ไม่เคยใช่น่ากลัวมากเลยตอนเนี้ย
ไม่ตอนนี้ยังแผ่นดินไหวอยู่เลยอ่ะ
เฮ้ย
มึงแต่แผ่นดินไหวในกรุงเทพ
ไม่เคยใช่น่ากลัวมากเลยตอนเนี้ย
อุ้ยมันไหลลงมาเยอะมากเลยอ่ะ
เฮ้ยตอนนี้ยังรู้สึกว่ามันยังไหวอยู่เลยเนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยที่ยืนอยู่อะ แต่เมื่อกี้ไหวแบบ
อุ้ยมันไหลลงมาเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ปะเฮ้ยตอนนี้ยังรู้สึกว่ามันยังไหวอยู่เลยเนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยที่ยืนอยู่อะ
แสดงว่าเมื่อกี้ไหว
แบบ ใช่ปะ
อุ้ยน่ากลัวมากอ่ะ แสดงว่ามันต้องมีอะไร
ทุกห้องทุกห้อง ทุกห้องครับทุกห้อง
ตายแล้ว